มาจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุขผู้สุขคนจ้ะพี่น้องณตอนนี้เวลาจะบ่ายสองบ่ายสามแล้วพี่น้องยายบลว่ากสิ หาแนวกิน กินได้หยังวะตีมื้อนี้ คืออยากตำซั่วเผ็ดๆไหมพี่น้อง มากินน้ำกัน อัน ที่จริงอะมื้อนี้นัดกับน้องบัว นัดกับน้องบัวว่าสิพากันนั่นเฮ็ดสุกี้กินว่าซั่นว่า บัดนี้บ่เห็นแกมาแหม หน้าดำคำเครียดพี่น้อง บ่ได้ออกไปทางไหนดอก แต่ว่าหัง หน้าแลหน้าดำอยู่ห้องนี่ล่ะ หน้าบ่ได้พ้อแป้งพ้อครีมจักเที่ย เผ็ด เผ็ดจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดตัวล่ะพี่น้องเอ้ยซื้อมาแต่ปากซอยบ่ได้ตำเองดอก ปลาดาว ไม่ได้พ้อกับพี่น้องหลายมื้อ ยายอุบลก็ บ่ค่อยสำบายนำแน่ ก็เร่งเฮ็ด ถ่ายเฮ็ดหยังให้กับ FC แน่เนาะพี่น้องก็เลย ถึงมันก็บ่มีเรื่องสิมาเว้ามาจาบ่มีแนวสิมานำเสนอให้พี่ให้น้องเฮานั่นล่ะนำนั่นล่ะพี่น้อง หลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่ดอกก็ถามอยู่ดอกว่า ยายไปยังไดน้อคือเงียบๆฮะ ผู้เพิ่นมีอัน เฟซบุ๊กเนาะเพิ่นก็ถามมา ยายอุบลก็สำบายดีตามอัตภาพล่ะพี่น้อง บ่สำบายก็คือมันเวียนหัว โดนๆกินก็แซ่บอยู่พี่น้องกินแต่หังกินแล้วก็แซ่บท้องเด้ คันเลอะ เฮ็ดสีมนๆจังหน่อยใส่ถ้วยให้เพิ่นเพิ่นก็กินกินอิ่มแล้วไปแล้ว อิชชีน่ะไปแต่เมื่อคืนนี่ ให้เพิ่นไปนอนอยู่กรงหลังบ้านพี่น้องเพิ่นบ่นอน ให้นอนในห้องเพิ่นก็บ่นอน นอนในกรงก็เปิดเองเป็นเดี๋ยวนี้เปิดประตูกรงออกเองเลย ประมาณ6 โมงแลงทุ่มหนึ่งยายบนยังไปเอามันมา มากินข้าวมากินอาหารกินแล้วมันก็ไป กินแล้วดึกๆแน่มันก็ไปคือเก่าไปนอนอยู่แต่ล่างบ้านหลังเก่าพี่น้อง นอนมาแล้วเขาไปเอิ้นเอชีกลับบ้านกินข้าวลูกมันก็ออกมา แต่คันเลิกเพิ่นบ่ไปไสดอก นอนอยู่นำเฮานี่ล่ะ นอนทั้งเตียงนำเลย โดนๆกินก็แซ่บอยู่พี่น้อง น้องบัวน่ะเขาถ้าเพิ่นกินเพิ่นก็กินเป็นตำไทยเพราะเพิ่นบ่กินปลาร้า ไม่ได้สิกินเบิดแล้วนะ อาการบ่ค่อยดีมันเป็นมึนๆงงๆ กินของจัดรสจัดๆก็กะวะแน่ ตอนกินแล้วมันแบบปวดท้องบัดนี้ แล้วคนก็ถามมาว่ายายบ่ทันได้กลับบ้านบ่ครับ อันกลับบ้านก็อยากกลับอยู่พี่น้องแต่ว่า มันลำบากในการที่เราจะ เดินเรื่องไป เขาให้ออกได้ แต่ว่าเขาบ่ให้เข้า ถ้าเฮาสิไปเฮาก็ทำเรื่องออกเนาะ แต่ว่าเฮาหารถไปบ่ได้พี่น้อง เขาเอารถจากนี่ไป ไปแล้วเขามาบ่ได้เขาก็บ่ไปให้เฮา เดี๋ยวรถเฮามาจากบ้านมาหับ เขาก็บ่ให้เข้า น้องข้างห้องติดกัน คุยกันซุมื้อ แกอยู่ตรัง แกสิให้น้องเอารถมาหับ มาขนเอาของ เขาก็บ่ให้เข้า แกก็เลยต้องรอจนพู้นล่ะเขาเปิดด่าน เขาเปิดให้รถข้างนอกเข้าออกได้ จั่งสิได้ไปแล้วว่ะ ยากหลายอย่างหลายก็เลยให้เขาเปิดเป็นทางการซะก่อนจั่งไปซั่นเนาะ อยู่บ้านเฮาก็แห้งแล้งพี่น้องฝนฟ้ายังบ่ทันได้ตกบ่ทันได้หว่านข้าวอยู่ปกติแล้ว เดือนพฤษภา กลางเดือนเนาะประมาณกลางเดือนนี่สิได้เริ่มหว่านข้าว แต่ปีนี้สิได้หว่านบ่บุนี่ แต่ยายอุบลไปบ่ทันหว่านข้าวก็สิได้จ้างเขาล่ะพอแล้วก็ต้องจ้างคนหว่านก่อน เพราะว่าทุกมื้อนี้เฮ็ดหยังก็มีแต่จ้างเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนหมู่บ้านก็เมื่อคืนนี่ก็รับออเดอร์มา3เจ้าพี่น้อง3ชุด ถ้าเบิด3ชุดนี่ก็ สิไล่เฮ็ดให้กับเจ้าเก่าออเดอร์ผ้าพันคอเนาะ ค่อยๆเฮ็ดไป ซ่าๆแน่ล่ะเดี๋ยวนี้ ช่วงหลังไปปลายเดือนหลายออเดอร์เข้ามาหลายเฮ็ดจนบ่ได้หลับได้นอน ชวนกับน้องบัวไว้ ว่าถ้าบ่มีออเดอร์เข้ามาว่างๆสิพากันไป ไหว้พระวัดฉลองวัดพระใหญ่ เพราะว่าเขาเปิดตำบลแล้วพี่น้องเขาเปิดตำบลให้ไปมาหาสู่กันแล้ว ฉลองกระทู้ลาไว้ ไปมาหาสู่กันได้แล้ว แต่ว่าช่วงกลางคืนก็เคอร์ฟิวคือเก่า4 ทุ่ม 4 ทุ่มไม่ออกจากบ้านคือเก่าล่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ตัวละมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อนี่ ถามว่ากินเบิดบ่นี่ผู้เดียวถาดเดียวถาดหนึ่งนี่บ่เบิดดอก อากาศร้อนแห้งครึมๆมาแล้วพี่น้องฝนสิตกอยู่ป่าตองฝนสิตกอยู่แล้ว อยู่นี่ฝนตกซุมื้อ ยายอุบลก็อยู่ผู้เดียวงองๆสิล่ะคันน้องบัวบ่มาเล่นนำก็เงียบพี่น้อง เงียบ ก็ได้ยินเสียงรถแล่นไปแล่นมาคือรถมันเข้าแล่นเข้าไปหลังซอยแบบเนี้ย ด้านหลังมันมี บ้านเช่าเข้าไปทาง ไปหลังไป ทางบ้านหลังเก่าของยายอุบลน่ะ ก็ได้ยินเสียงรถแล่นไปแล่นมา ปกติแล้วก็ ถ้าเป็นกลางคืนเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดงานเนาะ พวกโรงแรมพวกบาร์พวกหยังปิด ก็สิมีรถมอเตอร์ไซค์แล่นเบิดคืน แต่ช่วงนี้4 ทุ่มแล้วก็เงียบเลยเหรอพี่น้อง เฮ็ดคลิปเฮาก็บ่มีคอนเทนต์มันก็บ่มีเรื่องหยังสิ มานำเสนอให้กับอันพี่ๆน้องๆ FC เฮาฟังนะพี่น้องก็เลยบ่ได้ใครได้เฮ็ด เทิงหนึ่งก็บ่มีแรงบันดาลใจ มันบ่ได้เงินมันบ่ได้หยังจักเทื่อหลายก็เลย ค้านแหมท้อแท้ ให้กลับไปอยู่บ้านก่อนพี่น้อง สิไปหาถ่ายนำท่งไร่ท่งนาหาปูหาปลาหา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกแต่อยู่นี่มันมีแต่เรื่องแบบ มันมีแต่แนวเก่าๆโพด ผักกันจอง เสียงน้องข้างห้อง ออกไปหาแนวกินในบุญ ฮ้อนหลายหน้าบ่พอแป้งเทียนหน้าเหลี่ยมมองมองอยู่พี่น้อง ปลานี่ก็กรอบดีดีจ้ะ เป็นหยังปลาดาว มันกินบ่เบิดก็ทิ้งอย่างเดียวเด้พี่น้องนี่ เพราะว่า มันเป็นขนมเส้นมันอืดเนาะ ครกบักใหญ่เว้ย เผ็ดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นหยังคือบ่เอามือซ่วยวะติ มันลูบหน้าดูย่านล้างบ่หล่อน ล้างบ่หล่อนมาลูบหน้าก็เรียบร้อยเลยล่ะ แสบตื้มกันเท่านั้นล่ะพี่น้อง ช่วงโควิดเนาะเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ไปไสก็ยากเฮ็ดหยังก็บ่ได้งานการก็บ่มีทำพี่น้องเอ้ย โทรถามข่าวกันโทรหากัน เครียดผู้ใดก็มีแต่เครียดจักสิเฮ็ดจั่งใดวุ่นวายไปเบิดเพิ่นว่า ขัดสนไปเบิดเพิ่นว่าเงินคำก็บ่มีเพิ่นว่า โอ้ยคันเลิก โอ้เอาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เบิดดอก เผ็ด ยายบนอัน ไปเก็บอันอิหยังก่อน นมราชสีห์ ไปเอานมราชสีห์หญ้าวัชพืชที่มันเป็นยาพี่น้องเอามาต้ม เพิ่นว่ามันแก้โรคแล้ว โรคระดับน้ำในหูบ่เท่ากันได้ว่าซั่นยายบนก็เลยเอามาลองเบิ่ง เอามาต้มกินลองเบิ่ง เพื่อมันดี กินยาหมอไปนำกินยาอันนี้ไปนำเอาจั่งซี้นะพี่น้อง โอ้เผ็ดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยายบนก็คือฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อคิดฮอดคิดถึง FC ของเฮาสู่ผู้สู่คนล่ะอยู่ต่างประเทศเนาะบ่ว่าประเทศใดก็แล้วแต่อยู่ในไทยภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางสู่มุมสุแกนะคะทั่วโลกเนาะยายบนก็ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่ อุดหนุนผ้าพันคอมาแล้วก็เข้ามาชมคลิปเข้ามาทักทายเข้ามาถามข่าวถามคราวเนาะว่าอยู่จั่งใดกินจั่งใด ยายอุบลก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ในห้องน้อยๆนี่ล่ะ ก็หกแต่อุปกรณ์เฮ็ดงานเจ้าของนั่นล่ะ พวกไหมพวกอิหยังนั่นล่ะเอามาเฮ็ดแล้วก็ ส่งให้กับ FC กับลูกค้าที่สั่งมาเนาะก็ได้มื้อละชุดสองชุดไปก็พอได้ หักทุนหักอิหยังออกก็พอได้อยู่ได้กินไปจั่งซี้นะพี่น้องเฮ็ดไปซ้ำได้กลับบ้าน ถ้าเราได้กลับบ้านแล้ว ถ้ามีคนสั่ง นะคะหรือว่าผู้ใดอยากจะรับออเดอร์แบบหลายๆเนาะเอาไปขายต่อก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับผ้าพันคอกับหมวกซึ่งเฮาเฮ็ดจากไม้บล็อกนะคะด้วยไหมขนแกะ ความนุ่มความ อุ่นความเบานะคะ คุณภาพสุดยอดอันนี้บอกเรียงว่ายายบนเฮ็ดมานะคะมักไหมตัวนี้ก็เลยเลือกเอาไหมขนแกะมาเฮ็ดถ้าผู้ใด เคยใส่นะคะอาจจะรู้ถึงคุณภาพของมันดีเนาะกับผู้ใดสนใจอยากจะได้ไปใส่หรือว่าอยากจะเอาไปเป็นของฝากของต้อนให้กับพี่กับน้องที่อยู่ต่างประเทศ นะคะถ้า สภาวะมันเข้าสู่ปกติแล้วเนาะไปมาหาสู่กันได้ประเทศนั้นประเทศนี้ ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้ออย่าลืม นะคะเข้ามา อันเมืองไทยก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ กับ ยายอุบลเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อยายอุบลก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อคิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนจ้าสวัสดีค่ะ